สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับเซลล์จอห์น ดีเอสยนต์สกลนคร ตัวนี้เป็น Toyota Hilux Revo ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ไมล์ สี่พัน นิดๆครับ ตัว Prerunner ยกสูงครับ เป็นรถตัวใหม่ปีใหม่เลยนะครับ ดูภายในกันนิดนึงครับ นี่ครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ เปิด cab ได้นะครับ ตัวนี้ ว้าว ครับผม Prerunner ครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย สังเกตไฟท้ายครับสวยเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจฝากโทรหาหรือติดตามมาที่ ดี เอส ยนต์ได้นะครับ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สอง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เซลล์จอห์นครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ